พวกอาชาไนยตามรอยอายตนะแห่งรูปจนมาถึงเมืองอินทปัต กลับพบว่าในเมืองเต็มไปด้วยไอร้อนจนผู้คนทนอยู่ไม่ได้ ที่แท้เป็นฝีมือของอัคคี หนึ่งในจตุมหาภูต กำลังทำพิธีเรียกอายตนะมาหลอมรวมกับตนเอง ทั้งหมดพยายามขัดขวางพิธี แต่อัคคีก็มีกองทัพมารเพลิงคอยคุ้มกัน รวมทั้งมิจฉากับทุรพล สองนายกองกิเลสมารมาช่วยด้วย แม้พระเจ้าอโศกจะยกทัพมาช่วยเหลือ แต่กำลังของทั้งสองฝ่ายยังคู่คี่สูสี ในชั่วขณะแห่งความเป็นความตาย อาชาไนยก็สามารถส่งกระแสจิตเรียกอายตนะแห่งรูปมาครอบครอง กลายเป็นอาวุธวิเศษเรียกว่า ดาบไร้ลักษณ์ได้ในที่สุด อัคคีสู้ไม่ได้จึงพาพวกพ้องหลบหนีไป แม้พวกอาชาไนยจะได้รับชัยชนะในครั้งนี้ แต่ยังมีศึกใหญ่กว่าหลายเท่ารออยู่ข้างหน้า
สยบมารอยู่ที่จิต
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 อุปคุต ภาคธรรมภาคี
ไม่มีแม้แสงสว่างไม่มีแม้แสงนำทาง ส่องนำชีวิตให้ก้าวไป มืดดำคุ้มคลุมไปหมดหัวใจที่มีแต่บาป กำราบให้สิ้นก่อนจะสายศรัทธานำทางให้ก้าวไป อุปสรรคแค่ไหน แลกด้วยชีวิตก็ยอมให้ได้ เพื่อพรุ่งนี้ที่มีความสุขและความหวัง สยบมารร้ายในจิตใจด้วยทางแห่งแสงดาวทุก เมตตาคำจุน หลุดพ้นทุกภัย เมตตาคำจุน หลุดพ้นทุกภัย สติสำคัญใช้กรองกลั่นกิเลสในใจ สยบมันอยู่ที่จิตรักอยู่ที่จิตหลงอยู่ที่จิตไม่ต้องไปยึดใดใด กำหนดจิตให้วางเอาไว้และก็รู้ด้วยตัวเอง
<laughs> ท่านแม่ทัพ <laughs> ดื่มอีกสิครับ <laughs>
อืมข้าดื่มไม่ไหวแล้วล่ะ
เฮ้ท่านแม่ทัพอาชาไนยดื่มอีกสิครับ <laughs>
อ่าก็ได้ถ้วยสุดท้ายแล้วนะ
เฮ้ท่านแม่ทัพอาชาไนยวีรบุรุษของพวกเรา
เฮ้ย ตั้งแต่ได้ดาบวิเศษมา รู้สึกห่างเหินกันยังไงไม่รู้อะ <laughs> แต่ช่างเถอะ เพราะอย่างนี้เขาถึงไม่เหมือนผู้ชายทั่วไป การเดินทางยังอีกไกล มีเวลาได้อยู่ร่วมกันอีกนานนี่นะ
ฮะ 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 เฮ้ย ถึงจะได้อายตนะแห่งรูปมาแล้วแต่หนทางยังอีกยาวไกลนัก อาจารย์ท่านแม่ พวกท่านอยู่ไหนกันแน่ อืมอืม
แอม ข้ารบกวนการทำสมาธิหรือเปล่า
ไม่หรอกขอรับ โยมไม่อยู่ฉลองกับทุกคนข้างในเหรอ
อืม ข้าไม่ค่อยสนิทกับพวกทหาร เมื่อกี้แอบได้ยินเจ้าพูดถึงแม่ นางเป็นอะไรไปหรือ
คือว่า อาตมาพลัดพรากกับแม่ตั้งแต่ยังเล็กแล้วป่านนี้ไม่รู้ว่านางยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า
เฮ้ย ต้องยังอยู่สิ ถ้าเจ้าอยากพบนางอีกครั้ง ห้ามหมดหวังเป็นอันขาด ระหว่างเดินทางตามหาอายตนะกับพระอุปคุต อาจจะพบนางที่ไหนสักแห่งก็ได้
ทำไมโยมถึงสนใจเรื่องของอาตมาล่ะขอรับ
ตอนข้ายังเด็ก ใครๆก็รังเกียจ มีแต่แม่เท่านั้นที่อ่อนโยนกับข้าเสมอ ตอนนี้ต่อให้คิดถึงนางแค่ไหน ก็ไม่มีวันได้พบกันอีกแล้ว ข้าจึงเข้าใจความรู้สึกนั้นดี อีกอย่างเจ้าเป็นคนมอบดวงตาเห็นธรรม ทำให้ข้าเลิกกังวลกับสายตาผู้คน กลับมาเป็นตัวของตัวเองได้ ข้าจะช่วยเจ้าตามหาแม่กับอาจารย์เอง
ขอบคุณมากนะขอรับ
ย่า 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 ย่า
เอ๊ะนั่นมันอะไรน่ะ
ขอทางหน่อยจ้า
ขอทางหน่อยจ้า
รายงานพวกมันยกทัพมาใกล้ถึงทุ่งกุรุเกษตรแล้วขอรับ
ว่าไงนะ
กำลังพลมีมากน้อยเท่าไหร่ปปประมาณแสนนายเห็นจะได้ครับ
แสนหนึ่งเลยเหรอ
ยังไงก็ต้องสู้แล้วนะ
ถูกต้อง ความกลัวมีแต่จะทำให้แพ้ตั้งแต่ยังไม่เริ่ม มาวางแผนรับศึกกันเถอะ
สมกับเป็นแม่ทัพเลยขอรับ
ดี ทุ่งกุรุเกษตรเคยเป็นสมรภูมิใหญ่ในสมัยโบราณ ครั้งนั้นผู้คนฆ่าฟันกันล้มตายไปเกือบทั้งแผ่นดิน ล้วนเป็นญาติพี่น้องมนุษย์ร่วมโลก แต่ครั้งนี้พวกเราจะร่วมมือกันต่อกรกับพวกมาร ไม่ว่ามาจากแคว้นแดนใดล้วนมีจุดมุ่งหมายเดียวกัน
ร่วมแรงร่วมใจ
เป็นหนึ่งเดียวกัน
ทำลายพวกมันให้สิ้นซากและจับพระเจ้าอโศกมา
พวกเราอย่าไปกลัวมัน อย่า
เฮ้ ลุยเลย บุกเข้าไป เฮ้ ลุยเลย
ทุกคน สู้เขานะขอรับ
เฮ้ ลุยเลย บุกเข้าไป เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ ลุยเลย
เฮ้ย อย่า อย่า
เจ้ามนุษย์น้อยคราวนี้ข้าเอาจริงแล้ว
เข้ามาเลย เฮ้ย อย่า
เฮ้ ยะ อ๋อ เฮ้ยยะ เฮ้ยยะ ฮะ ชั่วช้าที่สุด ไม่เห็นชีวิตพวกพ้องอยู่ในสายตา <laughs> ในสายตาข้า มีเจ้าคนเดียวก็ถือว่าให้เกียรติมากพอแล้ว
เฮ้ย ย่า
เฮ้ย เฮ้ย
เจ้านี่ท่าทางไม่เลว
เฮ้ย
ฮ่า
เฮ้ย เออ พระเจ้าอโศกยอมให้จับซะดีๆก่อนที่ไพร่พลของท่านจะล้มตายไปมากกว่านี้ เฮ้ย เออ เออ
ไม่
ฮะ ฮะ อัตตาหเวชิตังเสยโย ชนะใจตนได้คือยอดดี
เฮ้ย เราไม่กลัวหรอกเจ้ามารร้าย
เฮ้อ ฝีมืออ่อนหัดยังจะกล้าพูด เฮ้ย เฮ้ย
บ้าที่สุด พลังของมันร้ายกาจเกินไป
ท่านพ่อ มองไปไหนกันจ้าสาวน้อย อ๋อ
อ๋ออ๋อ
ฮะ เฮ้ย อีกแล้วเหรอเนี่ย
ฮะ เป็นฝีมือใครกันแน่นะ
แน่จริงปรากฏตัวออกมาสิเจ้าขี้ขลาด
อาจารย์ ใช่ท่านหรือเปล่าขอรับ
เฮ้ย
เฮ้ย
ฮะ
เฮ้ย
เฮ้ยบ้าที่สุดหายไปไหนกันหมดเนี่ย
ฮ่า โดนทิ้งให้หัวเดียวกระเทียมลีบแล้วล่ะสิ สยบมาร อยู่ที่จิต ยา
ฝากเอาไว้ก่อนเถอะ
อ้า
เอ๊ะ
ยอดไปเลย ท่านกำจัดจตุมหาภูตไปได้หนึ่งตน
ว่าแต่อัญมณีคืออะไร
อืม เอ๊ะ ขนาดพอๆกับช่องที่อยู่บนด้ามดาบไร้ลักษณ์เลยนะขอรับ
เอ๊ะจริงด้วย เฮ้ย ยะ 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 ยะ
เฮ้ชนะแล้วชัยโย ชนะแล้ว
ดูเหมือนว่า เมื่อจตุมหาภูตถูกกำจัด จะกลายเป็นอัญมณีแบบนี้นะ
อืม จริงด้วยขอรับ เดิมทีจตุมหาภูตเป็นดวงแก้วอวตารของธาตุทั้งสี่ เมื่อหลุดพ้นจากอำนาจมารคงกลับไปเป็นอัญมณีอีกครั้ง แต่คราวนี้กลายเป็นส่วนประกอบของอาวุธวิเศษที่มาจากอายตนะด้วย
โอ้แบบนี้พลังของอาวุธวิเศษก็ยิ่งเพิ่มขึ้นกว่าเดิมนะสิ
อืม ใช่แล้วขอรับ
ดีละ พวกเรารีบตามหาอายตนะที่เหลือให้พบเร็วๆกันเถอะ ชักอยากรู้แล้วสิ ว่าจะมีอาวุธวิเศษอะไรบ้าง
อืม <laughs>
<laughs>
ไพร่พลแสนนายกลายเป็นเท่าธุลีในวันเดียว
ขออภัยด้วยค่ะ หากไม่ใช่เพราะพลังลึกลับบางอย่าง พวกข้าคงไม่แพ้หมดรูปแบบนี้
ใช่ครับเจ้าบ้านั่นลอบช่วยเหลือพวกมนุษย์ย้ายพวกเราออกมาเฉยเลย
ควรสืบให้รู้แน่ชัดว่าเป็นใคร แล้วรีบกำจัดมันก่อนครับ
อืม เราก็อยากรู้เหมือนกันพวกเจ้ามีหน้าที่เพิ่มมาอีกอย่างแล้ว
ครับ
ค่ะ คราวนี้จะไม่ให้ท่านผิดหวังแน่นอน
คราวนี้จะไม่ให้ท่านผิดหวังแน่นอน
พุทธศาสนสุภาษิตวันนี้ อัตตาหเวชิตังเสยโย ชนะใจตนได้คือยอดดี ทางพุทธศาสนาถือว่าการเอาชนะทางโลก ยังไม่ใช่ชัยชนะที่แท้จริง แม้แต่พระเจ้าอโศกที่ทำสงครามได้รับชัยชนะไปทั่วทุกแห่งในชมพูทวีป ก็ยังไม่อาจเอาชนะจิตใจตัวเองได้ ทำให้มองไม่เห็นความเป็นจริง ถูกกิเลสหลอกลวงให้โลภ โกรธ หลง เป็นทุกข์อยู่ร่ำไป แต่ที่พระเจ้าอโศกสามารถหลุดพ้นได้ ก็ด้วยการศึกษาหลักธรรมอริยสัจสี่ ฝึกฝนจิตใจ และปฏิบัติตนรักษาศีลอยู่เสมอนะขอรับ ยัง ยังไม่จบ เราดูต่อหลังเพลงอีกหน่อยนะขอรับ
บนโลกที่ยิ่งใหญ่สุดขอบฟ้าไกล มีดวงตะวันส่องแสงสวยงาม เดินทางเพื่อค้นเจอ ตามเพื่อพบเจอ กับสิ่งที่มีความหมายยิ่งใหญ่ หนทางจะต้องไกลสักเท่าไร แม้มี อันตรายมากเพียงใด ฉันจะไม่ท้อเพื่อจุดหมายดวงอาทิตย์ลาดับแสง แต่ฉันก็ยังมีแรงส่องแสงหัวใจให้พร้อมเดินไป สู่วันที่ใจ รอคอย หนทางจะต้องไกลสักเท่าไร แม้มี อันตรายมากเพียงใด ฉันจะไม่ท้อเพื่อจุดหมายดวงอาทิตย์ลาดับแสง แต่ฉันก็ยังมีแรงส่องแสงหัวใจให้พร้อมเดินไป สู่วันที่ใจ รอคอย
สัพเพสาระ
ตอนที่แล้วเราพูดถึงมหาภารตะ มหากาพย์เรื่องยิ่งใหญ่ของอินเดียกันไปบ้างแล้ว เหตุการณ์สำคัญตามท้องเรื่องเกิดขึ้นที่ทุ่งกุรุเกษตรที่พวกข้าไปรบกันมานี่เอง กุรุเกษตรเดิมเป็นพื้นที่โล่งกว้างทางตะวันตกของแคว้นกุรุในสมัยโบราณ ปัจจุบันกลายเป็นเมืองหนึ่งในรัฐหรยานา และเป็นสถานที่จาริกแสวงบุญแห่งสำคัญ บางครั้งเรียกว่าธรรมเกษตร หลายคนคงได้ยินเรื่องสงครามทุ่งกุรุเกษตรในมหาภารตะกันมาบ้างแล้ว เป็นการทำสงครามระหว่างฝ่ายเการพและปาณฑพ รวมทั้งพันธมิตรจากทั่วแผ่นดินภารตวรรษ สาเหตุของสงครามครั้งนี้เกิดจากที่ฝ่ายเการพไม่ยอมทำตามสัญญา คืนสิทธิ์ให้พี่น้องปาณฑพกลับมาครองเมืองอินทปัต หลังยอมถูกเนรเทศไปอยู่ป่าเป็นเวลา สิบสาม ปีแล้ว แม้กฤษณะผู้เป็นอวตารของพระวิษณุพยายามเจรจาขอเพียงที่ดินห้าหมู่บ้านให้แก่เหล่าปานทบอยู่อาศัย แต่ทุรโยธกลับปฏิเสธว่าที่ดินเท่าปลายเข็มก็ไม่ยกให้ เอาพูดอย่างนี้ก็ต้องรบกันแล้วล่ะ ทั้งสองฝ่ายล้วนเป็นญาติพี่น้องที่คุ้นหน้าคุ้นตากันดี อรชุนมองไปยังท่านปู่ภีสมะทโรนะและกฤษปะผู้เป็นอาจารย์และสารยาผู้เป็นลุงจึงเกิดความท้อแท้ไม่อาจหักใจเข็นฆ่า กฤษณะจึงมอบโอวาทธรรมอันโด่งดังคือภควัตคีตา และชี้ให้เห็นว่าสงครามครั้งนี้ไม่ใช่เพียงเพื่อการชิงอำนาจหรือสมบัติพัสถานแต่เป็นตัวอย่างให้อนุชนคนรุ่นหลังจดจำไว้ว่าไม่ควรยอมจำนนต่อความอยุติธรรม สงครามครั้งนั้นกินเวลาเพียงสิบแปดวันเท่านั้นแต่ก็เพียงพอทำให้บรรดานักรบต่างล้มตายกันแทบหมดแผ่นดินเห็นไหมว่าที่สงครามนำพามีเพียงความโศกเศร้าและความสูญเสียเท่านั้น สามสิบหกปีหลังสงครามกฤษณะและวงตระกูลยาทบก็ต้องรับผลกรรมจากการมีส่วนทำให้ผู้คนล้มตายแม้แต่เทพเจ้าเมื่ออวตารเป็นมนุษย์ก็ไม่อาจหลีกหนีชะตากรรมได้เช่นกัน เพราะทุกสรรพสิ่งล้วนเท่าเทียมกันตามหลักธรรมอันยุติธรรม